โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัวอ้าวเดี๋ยวขออนุญาต กระแทกนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว ICS นะครับ XAE นะครับมานี้มาพร้อมกับปลาเก๋า นะครับผมวันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ พร้อมเล่นนะเอ้ยไม่ใช่ 3,500 บาท พร้อมเล่น 3,800 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั้ง 2 รายการนะ ทั้งปืนเปล่าทั้งพร้อมเล่นนะครับ มาตัวนี้มาพร้อมกับกระเป๋าเก็บนะครับ ที่กระเป๋ามันเก็บได้ประมาณ2กระบอกนะเนี่ยมันใส่แม็กได้อีก นะเป็นช่องใส่แม็กได้นะครับ นี้มาดูตัวปืนครับ ตัวปืนสภาพแบบมือหนึ่งเลย เอ้า ผมลืม สักครู่ โอเคมาเอาอุปกรณ์มาแล้วนะครับ พอดีลืมไปว่าซิลิโคนหมด เดี๋ยวไปเปิดซิลิโคนใหม่ก่อนนะครับ อ่ะนี่ อันนี้ให้ดู magazine ก่อนนะครับ magazine ก็มีรอยนิดเดียวรอยถลอกนะครับตามการใช้งานนะอันนี้มาพร้อมกระเป๋าสภาพดีมากนะครับ นี่ดูเลยดูสภาพปืนนะครับ Black Leopard Eye นะครับ Made in ไต้หวันนะ มีรอยอย่างนี้นิดนึงนะครับ ใครชอบงาน ICS ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะครับ นะขึ้นสไลด์ ตบลงนะครับ ตัวนี้จะเป็น2 two-tone เนาะเขียวเอ้ย สีทรายกับดำนะครับ บิดปึ๊บเอาออกนี่เลย สภาพข้างในใหม่ไหม นะครับ บีบีกันมือ2จะดูใหม่ไม่ใหม่หลักๆ ให้ดูตรงนี้ นะครับ ตัวร่องสไลด์ตัวที่รับแรง recoil หรือแรงเสียดสีนะครับ ตัวนี้ดูแล้วน่าจะยิงไม่บ่อยนะครับผม ข้างในยังดูนี่มีรอยมาบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะครับ ยิงไม่บ่อยนะครับ นี่คือแบริ่งเดิมของเขานะ อ่ะ ตัวนี้ไม่ต้องล้างอะไรมากนะครับ เนื่องจากผมคือ รุ่นหลังๆเนี่ยผมจะล้างด้วยซิลิโคนมาหมดแล้ว เพราะว่า ผมต้อง test ยิงนะครับ จะมา test ยิงในคลิปเลย ผมก็กลัวมันมีปัญหา เพราะบางตัวเนี่ยพอผมจะแก้ปัญหาเสร็จอะ ผมจะนอนดึกนะครับ หลักๆแล้วผมก็จะฉีดซิลิโคนไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ลอง test ยิงคือล้าง แล้วก็ยิงนะครับ ล้างแล้วก็ยิง test โอเค พอรู้แล้วว่า test แล้วเนี่ย ระบบไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ ก็ ทำการ ทดสอบให้ผู้ท่านดูนะครับ มาทำคลิปรีวิว นะนี่ก็ฉีดซิลิโคนไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องล้าง ต่อไปก็ทาจาระบีขาวนะครับ จาระบีขาวสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นบ่อย หรือไม่ได้ยิงบ่อยเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ เต็มที่คือให้ฉีดซิลิโคนก่อนเก็บนะครับ ฉีดนิดๆหน่อยๆพอไม่ต้องฉีดเยอะ นะครับ เวลาท่านฉีดซิลิโคนเนี่ยแบบไม่ต้องล้างเนี่ยท่านก็ฉีดไปตามเนี่ยพวกเนี้ยชุดบนเนี่ยฉีดไปเลยปืดหนึ่งนะครับปืดยาวๆปืดหนึ่งแล้วก็ข้างหลังเนี่ยฉีดไล่พวกเศษฝุ่นเศษอะไรออกก่อนนะครับ แล้วก็ฉีดไล่ตรงนี้ข้างๆ จบเลยนะ แค่นั้นแหละ นะครับ แล้วท่านก็เก็บได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วนะว่า หลายๆท่านเนี่ย เป็น คือ หยิบปุ๊บอยากจะยิงคือยิงเลยนะครับ คืออย่างน้อย ยิง คืออย่างน้อยในฉีดซิลิโคนก่อนยิงอ่ะยังมีชั้นฟิล์มของน้ำมันอยู่นะครับท่านจะได้ไม่ต้องมาคอยก่อนจะยิงต้องมาล้างต้องมาฉีดซิลิโคนอีกมันจะเรื่องมากเกินไป นะครับ ผมคิดว่านะ อาจจะเรื่องมากเกินไปสำหรับหลายๆท่านนะครับ เรื่องของเล่นทำไมต้องยุ่งยากขนาดนี้นะนะเอาเป็นวิธีที่ผมเนี่ยที่ผมบอกนั่นแหละผมว่า work สุดละ นะครับ คือฉีดก่อนเก็บนะครับแล้วพอถึงเวลา หรือถ้าท่านใดไม่ได้ยิงบ่อยจริงๆเนี่ย ก็คือสักอาทิตย์หนึ่งออกมาฉีด ล้างทำความสะอาดสักทีหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็นานจริงๆ ไม่ค่อยได้ยิง เอาสักเดือนนึงนะเอาหมอกมาล้างซะหน่อยนะครับ นะอันนี้คือการตั้ง hop นะครับ อันนี้ตัวตั้ง hop อันนี้ผมตั้งไว้ให้แล้ว นะครับผมก็ไม่มีปัญหานะ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยให้มันโดนซิลิโคนหรือน้ำมันสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ ไม่งั้นโหแห้งเข่งเกินไปมันจะพังเอาไม่ใช่อะไร นะครับ เรียบร้อยเท่านี้นะครับ แล้วก็ใส่สไลด์เข้าไปปุ๊บดึงซ้ายถอยหลังกดปุ๊บปล่อย เรียบร้อย นะครับ เท่านี้ก็พร้อมยิงแล้วนะโอเค เรื่องแมกกาซีนนะครับ เราก็อัดแก๊สคาไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาแก๊สออก แล้วแก๊สเนี่ยสามารถคาทิ้งไว้ได้เลยตลอดนะครับ นะเพราะว่าแก๊สรุ่นใหม่ๆเขามี เรียกว่าซิลิโคนในตัวอยู่แล้วนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่า ปืนท่านจะเสียหายนะครับ หรือแม็กท่านจะรั่ว แนะนำไว้คาแก๊สไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหากันทีหลังเนาะนะครับ เนาะ โอเค ก็ดูแลแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะ ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว ICS นะครับ XAP XAE นะครับเรียกถูกว่าไม่รู้ นะตามชื่อคลิปนั่นแหละนะผม Black Leopard Eye นะครับ อัดแก๊สนะครับ6 ถึง 10 วินาทีกดค้างไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อย พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็โหลดลูกลงไปเลยนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ2 4 8 10โอเค13 นัดนะครับเรียบร้อย ต่อไปก็มาวัดความแรงกันนะครับ ศูนย์หน้าหลังเป็นแบบเรืองแสงซะด้วยนะครับตามสไตล์ของเขาอยู่แล้ว ICS นะครับ ดูความแรงนะครับ240 244 243แก๊สฟุ้งเยอะไปหน่อยนะครับ แม็กก็ไม่ได้เย็นนี่หว่า มา ดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคมาทดสอบยิงนะครับเป้า10 เซนระยะ15 เมตรก่อนเลยนะครับ ดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับกับ ICS นะครับผม ไม่ได้หวังกับระยะนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไกลเกิน นะครับผม โอเคมาดูระยะ10 เมตรนะครับ โอเคครับมาดูระยะ10 เมตรกันว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ โอเค นะครับผม โอเคครับน่าจะที่มันฟุ้งที่แรกน่าจะเป็นที่แก๊สนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่แก๊สไหมนะแต่ตัวปืนไม่ได้มีปัญหานะเพราะว่าก่อนที่ผมจะถ่ายผมก็เทสแล้วนะครับว่าตัวปืนใช้ได้ แต่เดี๋ยวผมมาลองวัดความแรงอีกทีนึงแล้วก็ยิง ดูว่าตอนแก๊สเต็มเนี่ยมันมีปัญหาไหมนะครับ นะ มาดูกันอีกทีนึง ระยะ15 เมตรนะครับ เกิน15นั่นแหละนะครับ ที่แก๊สฟุ้งเพราะว่าน่าจะเป็น โอเคเขาใส่ตัวก็ว่ามันไม่ฟูเพราะว่ามันมีโอลิงรองนะเดี๋ยวผมเอาโอลิงรองออกนะครับผม เพราะว่าแม็กเดี๋ยวผมเอาแม็กอีกตัวมาลองยิง ผมเอาแม็กอีกตัวมาลองยิงนะครับ ตัวนี้ไม่มีโอลิงรองนะครับเพราะว่าวาล์วเจ้าตัว ICS รุ่นใหม่เนี่ย เขาจะ มีตัวดันแก๊สเรียกระบายอากาศออกให้แก๊สเข้านะครับ เป็นระบบใหม่แต่พอมีโอลิงไปขวางเนี่ย เลยทำให้แก๊สเข้าเต็มก็จริงนะครับแต่มันมีอากาศปนอยู่เยอะนะครับผม มาดูกันนะครับ แม็กของ ICS อีกตัวนะ ยิงได้ปกตินะครับ สรุปแล้วเดี๋ยวผมเอาไอ้ตัว O-ring อันนี้ออกให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมเอาออกให้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอากาศมันอาจจะเข้าไปปนในแก๊สค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันเป็นระบบตัดแล้วเหมือนแก๊สมันเข้าผสมอากาศเยอะเกินไปนะครับทำให้มันมีปัญหานะครับ ด้วยความที่เขาเป็นวาล์วรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าพอยิงไปสักพักเนี่ย มันจะมีเรียกว่ามันจะยิงได้ปกติแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่พอ เราลองยิงเนี่ย แบบแก๊สเต็มเนี่ยมันมีปัญหาคือเหมือนอากาศมันเข้าไปผสมเยอะนะครับ ด้วยความที่มันเป็นวาล์วรุ่นใหม่นะครับวาล์วเติมรุ่นใหม่เนาะ อันนี้ยิงได้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่ามันดันอากาศออกไปเยอะแล้วนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ @bkairsoft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับและ line @เฟซได้เลยครับหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้นะครับผมเนาะผมบอกยังไม่รู้ลืมนะครับ ก็ แนะนำว่ายิงลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับมันเป็นที่แม็กเดี๋ยวผมเอาไอ้ตัว O-ring ดันวาล์วออกนะครับ เราก็ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แค่นี้เองนะครับ เพื่อผมไม่ให้ตบสไลด์อะไรอย่างที่ผมแจ้งไปเดี๋ยวมันสึกร้าวเสียหายขึ้นมาอะไหล่ซ่อมมันไม่ได้ถูกนะอะไหล่ซ่อมมันแพงนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับ ร่างกายทิ้งแชะ ขอบคุณครับ